กลับเข้าสู่ในเบรกที่สองในห้วงเวลาเปลี่ยนพศใหม่คนทำงานเดินหน้าคนใช้ชีวิตลุยกันต่อไปครับคุณผู้ชมในเบรกที่สองเราไปติดตามกลุ่มคนรุ่นใหม่อดีตนักเตะที่เล่นลีกอาชีพก้าวขึ้นมาเป็นผู้สอนกีฬาฟุตบอลจากประสบการณ์ที่เล่นแต่ละสโมสรได้เรียนรู้ศาสตร์การเป็นโค้ชเพิ่มเติมเข้าสู่สารระบบการเป็นโค้ชกีฬาฟุตบอลในเมืองไทยเพิ่มขึ้นครับ
ยกทางขวา ทีมที่ผ่านมาก็จะมีโอสถสภานะครับสระบุรีแล้วก็ราชบุรี เอฟ ซี สุโขทัยนะครับรวมถึง บี บี ซี ยู แล้วก็ปตทระยอง ตอนนั้นเขาเรียก มันจะเป็นไทยลีกแล้วก็มีดิวิชั่นหนึ่งอ่าแล้วก็จะมีอะไรอ่ะ
ลีกภูมิภาค
อ่าภูมิภาคใช่
อ่าบอลของสมาคมตอนนั้นที่ก็จะมีลีกภูมิภาคที่ว่าฮอตฮอตหน่อยนะ
อ่าใช่ที่แบบ
ที่ว่าสนามแตกนะ
ครับผม
อ่าแล้วก็มาดิวิชั่นหนึ่ง
ใช่ฮะ
แล้วก็มาฟุตบอลไทยลีก
ไทยลีกคือลีกสูงสุด
ลีกสูงสุด
ใช่
อ่าเต้ก็อยู่โอสถสภา
ใช่ครับ
อ่า
อยู่ช่วงนั้น ได้โตขึ้นมาในในช่วงที่แบบบอลกำลังบูมขึ้นมาขึ้นมาพอดีเลยนะก็คือแบบ
อืม
โอ้โหช่วงนั้นถ้าจำกันได้เมื่อ ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหแต่คนดูในสนามเยอะมากแล้วก็สปอนเซอร์อะไรอะไรเข้ามาหาทีมต่างๆเยอะแยะมากมายมีทีมเกิดขึ้นมามากมายโอ้โหบูมเลยครับช่วงนั้นก็คือช่วงเริ่มต้น
อืม
ของฟุตบอลไทยแบบแท้จริงเลยก็คือเป็นเป็นเป็นอาชีพที่แบบ ทำให้นักฟุตบอล หลายๆคนครับดูแล ตัวเองได้เลยมีรายได้ที่แบบ เป็นอาชีพจริงๆครับไม่ได้ สามารถเลิกเล่นมาแล้วก็ มีเงินเก็บมีอะไรสามารถเอามาดูแลต่อยอดต่อได้เป็นเป็นยุคเฟื่องฟู
ยุคยุคนั้นยุคเฟื่องฟูนะ ฟุตบอลอาชีพที่เต้ได้ผ่านประสบการณ์มานั่นก็คือประสบการณ์จากฟุตบอลอาชีพทีนี้การเรียนโค้ชล่ะ
การเรียนโค้ชก็คือผมโชคดีที่ช่วงที่ก่อนจะช่วงอยู่ปตทระยองนะครับเขามีจัดอบรมโค้ชพอดี อ่าของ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 ที่ระยองนะ แล้วก็ ตอนนั้นเป็น C license ครับ ที่ที่ที่ระยองเอ่อผมก็ได้มีโอกาสไปอบรมที่ ที่ระยอง C license ก่อน
อืม
แล้วก็ พอเมื่อสองปีที่แล้วครับเอ้ยปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นอบรม B license ก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่ยังอยู่ที่เป็น B license อยู่ ในการเป็นโค้ช
อืม อืม
ครับผม
B license นี่มันสามารถคุมได้ทีมระดับไหน
อ่า ที สาม ได้ครับตอนนี้
ที่สามได้
ทีสาม ได้
อ่า
พอจบตรงนั้นอ่าผมมาเปิดนี่ Academy สอนเด็ก
นานยัง
ประมาณเพิ่งเริ่มประมาณ สี่ห้า เดือนครับ สี่ห้าเดือนตรงนี้
นั่นก็แสดงว่าเต้เพิ่งเลิกเล่นฟุตบอลนะสิเนี่ย
จริงๆก็เลิกเลิกมาสักพักหนึ่งละจริงๆทีมสุดท้ายมันคือเอ่อที่ผมเล่นก็คือเป็นโดม โดม เอฟ ซี เนาะ
อ๋อโดมธรรมศาสตร์
ของธรรมศาสตร์ครับที่ เป็นแต่เป็นชุด semi-pro
โดมนี่ใครทำนะ
เข้าไปช่วยๆ อ่าเป็นโค้ชป๊อปครับโค้ชป๊อปประทีปเสนาลา
มีช่วงหนึ่งเราเว้นไปเลยใช่ไหมเว้นในการที่สื่อสารกับฟุตบอลเลยเหรอ
อ่าใช่ใช่ครับมีช่วงหนึ่งก็คือ หายไปสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วก็ ค่อยกลับมาที่โดม เอฟ ซี
แล้วอายุตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
ปีนี้จะสามสิบแปด
สามสิบแปดโอ้โหนี่ขึ้นสี่สิบนึงเรทล่างของอาวุโสนั้นต้องมีคนมาติดต่อแน่นอนเลย
ครับผม <laughs> อีกสองปีครับ
อีกสองปีนะ
<laughs>
มีคนมาทาบทามยัง
ยังยังยังครับบอลอาวุโสยังยังครับ
บอลบอลอาวุโสยังนะ ขายดีเหลือเกินฟุตบอลอาวุโสตอนนี้
<laughs>
อ่าทีนี้มาเรื่องการมาทำ อะคาเดมี่ตรงนี้มันเริ่มต้นยังไงเต้
คือมันมาจากที่ผมไปเรียน B License จบมา จบมาเสร็จปุ๊บก็ ทำอะไรดีระหว่างรอที่จะแบบ แบบ งานจากสโมสรเนี่ยนะครับก็ เพื่อเพื่อเป็นการทบทวนตัวเองไปด้วยแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาเปล่าๆไปด้วยก็คืออ่ะ สอนเด็ก รับสอนเด็กเปิดสอนเด็กแล้วกันลองดูก็คือผมก็จะใช้ ประสบการณ์นี่แหละที่ผ่านมาว่าเราทำอะไรมาบ้างไอในสนามที่เราเคยเจอ เจออะไรมาบ้างก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายทอดให้เด็กฟังซึ่ง
อืม
ผมคิดว่า ไอประสบการณ์ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่จะทุกคนที่เคยเจอนะมันจะ มันจะมีไม่เยอะหรอกที่เคยที่เคยเจอแล้วเอามาเล่าให้เด็กๆฟังได้ ก็จะก็จะ เน้นถ่ายทอดประสบการณ์ให้เด็กๆแล้วก็เอาการซ้อมก็จะเน้นไปที่การซ้อมที่ ใช้ได้จริงในสนามส่วนใหญ่ นะครับ เป็นอย่าง
พี่พี่เชามองว่าผู้ปกครองน่าจะพอใจตรงที่
มากกว่า
เราเป็นอดีตนักบอลแล้วแล้วสอนเด็กได้จริง นึกออกไหม เตะได้มงได้แล้วบอกเขาเนี่ยคือคือเราเป็นนักบอลเก่าเรารู้ไง
ผมคิดว่ามีส่วน เพราะเพราะว่าอย่างน้อยเราลงไปสอนเด็กนี้ครับเราสามารถสาธิตให้เด็กดู ได้ด้วย แล้วก็ อธิบายให้เขาเข้าใจได้ง่ายกว่าการแบบพูด อย่างเดียวถ้าเราทำให้เห็นด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เราทำให้เด็กเห็นเราทำได้เด็กเห็นว่าเอ้ย ทำได้จริงๆมันเป็นทำต้องทำยังไงเนาะ
อย่างเช่นการยิง
เตะยังไงถูกวิธีหรือว่าขยับตัวไปทางไหนในสถานการณ์ต่างๆในสถานการณ์ เนี้ยเราต้องทำยังไงได้บ้างอ่าเราก็สามารถ ถ่ายทอดให้เด็กได้โดยที่เราลงไปสาธิตให้ดูใจมากกว่า
ต้องเตะให้ดูเลย
อ่าประมาณนั้น
วางเท้าแบบไหนถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ลูกโด่งลูกเลียดประมาณนี้
ใช่ครับ
นะฮะ จำนวนเด็กที่เข้ามาเรียนกับ อดีตฟุตบอลอย่างพวกเรากี่คนนะเตะ
ถ้านับตอนนี้ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยชุดนี้ก็จะมีประมาณสิบ สี่สิบห้าคนครับแล้วก็จะมีชุด ชุดเด็กที่แบบเพิ่งเริ่มเพิ่งหัดอะไรเงี้ยก็อ่าอันนี้ก็อีกประมาณสักหกเจ็ดคนนะตอนนี้
ลูกเจี๊ยบ ตอนพี่ชาวมองนี่ก็จะเป็นบรรดาเพื่อนๆที่เป็นผู้สอนหมดเลย มีกี่คน
ใช่ เพื่อนเพื่อนผมนักฝึกสอนตอนนี้มีสี่คนครับจะสลับกันมาบางคนก็มา จะมีจะมีหลักๆก็จะมีเนี่ยสามคนนี้ก็จะเป็นอดีตนักฟุตบอลหมดเลยเหมือนกัน
เอ่อเสื้อดำนี่ก็คือเล่นเคยเล่นอะไร
ใช่อันนี้เป็น พี เอฟ นะวัชรพงษ์คงช่วยไปเคยเล่นอ่าอาร์มี่ อาร์มี่ยูไนเต็ดเคยเล่นหลายๆทีม
แล้วก็นุ่นบอกว่าเคยเล่นแปดริ้ว
อันนี้เป็นโค้ชตองครับปิยโชติผลดี
อืม
ก็เคยเล่นจากเชิงเทราเคยทีมชาติสิบเจ็ดปี
อ่าเขาเขาเล่าให้ฟังอยู่ว่าเคยเคยเล่นทีมเยาวชนทีมชาติ
อ่า ใช่ เจ็ดปีทีมชาติชุดเดียวกับธีรศิลป์ ชุดเดียวกับธีรศิลป์ชุดเดียวกับจักรพันธ์แก้วพรหม
อืม สามคนเนี่ยคือมันเป็นอดีตนักบอลหมดเลย
ส่วนตัวผมผม มีเป้าหมายว่าผมอยาก ทำสักทีมหนึ่ง ที่แบบเป็นทีมอาชีพแล้วก็ได้ได้พัฒนา ฟุตบอลไทยที่พัฒนาทีมอาชีพพัฒนาเด็ก อธิบายยังไงดี
พัฒนาหมายถึงว่าเต้จะเริ่มจากเด็กระดับนี้หรือว่าเอาเด็กโตมามาให้สำเร็จเลย
จริงๆผมอยากทำตั้งแต่เด็กค่อยๆขึ้นมาทีละรุ่นทีละรุ่นทีละรุ่นโดยที่โดยที่โค้ชก็คือจะรับผิดชอบเป็นทีเป็นรุ่นๆเลยแผนของผมก็คือแบบ
อืม
สมมุติรุ่นนี้สิบสองปีอ่ะโค้ชก็จะตามไปสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะเป็นโค้ชคนเดียวกันไปเลยก็คือมันจะต่อเนื่องกันไปเลยอย่างเงี้ยสมในเป้าหมายของผมนะแล้วก็ส่งต่อไปยันไปยังสโมสรอาชีพได้นี่ก็ดีแล้ว
ตอนนี้เราเริ่มมาสี่เดือนแล้วพาน้องๆไปทดสอบในสนามจริงไหม
เมื่อก่อนสิ้นปีนี้ก็มีอุ่นเครื่องอยู่ครับ เน้นอุ่นเครื่องอา อาศัย
หลังจากที่เราซ้อมอยากให้เด็กได้ทดลองหน่อย
หลังจากที่เราซ้อมใช่ใช่ครับให้ทดลอง
เออ
อ่าก็จะมีเน้นอุ่นเครื่องกับ กับ academy อื่นๆนะจะ ก็แล้วแต่แผนแผนแต่ละเดือนแต่ละเดือนด้วยว่า ว่า ต้องการเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยก็จะประชุมกันก็จะมีประชุมกันระหว่างโค้ชว่า
อืม
ต้องการอะไรเพิ่มยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้เด็กเห็นเด็กขาด
อืม
ขาดความเข้าใจในเกมอ่ะก็อาจจะซ้อมเรื่องเกมแล้วก็เอาไป ใช้จริงเยอะหน่อยหรือบางทีเด็กช่วงนี้ช่วงนี้โอ้เด็กช่วงนี้ยังยังต้องฝึกทักษะอีกนะ เอ่ออีกอีกเยอะหน่อยก็จะเป็นเน้นทักษะก็อาจจะเป็นช่วงที่ลงทีมน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
สนใจไปคุมระดับลีกลากย่าไหม
ส่วนส่วนตัวก็คืออ่าอยากจะลองคุม สักทีมหนึ่ง
อาจจะเป็นพวกเริ่มต้นพวก semi-pro
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
นะ เค เอส ดับเบิลยู
ครับผม
คือคืออะไร
เอาเป็นชื่อย่อผมเอง
K คือ
โกสวัต
โกสวัสด
โก อ่า S โก เค เอส ดับเบิลยู ก็โก S ก็ซา W ก็วัด
อ๋อเอาลงแบบนี้เลยนะ
<laughs> ใช่
เอาแบบนี้เลย
ใช่
แล้วก็ฟุตบอลอะคาเดมี่เลย
ฟุตบอลอะคาเดมี่เลย
อ่าลงตัวเลยเป็นชื่อเราเลย
ครับผม ต้องมีฟุตบอลอะคาเดมี่ด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นฟุตบอล
โกสวัสดโกสวัสดอ่าโอเค
<laughs> ครับ ใช่
สุดท้ายอยากให้เต้ได้ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าศูนย์ฝึกฟุตบอลเราอยู่ที่ไหนและเด็กรอบๆแถวเนี้ยสี่เดือนเนี่ยอาจจะมีคนเริ่มรับรู้แล้วช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
ได้ครับก็คือตอนนี้ผมซ้อมอยู่ที่แถวแถวเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับในซอยสุคนธสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ด search Google อาจจะจะขึ้นว่าสนามซ้อม บี ซี เทโล จะซ้อมทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ในวันพฤหัสศุกร์ก็จะเป็นช่วงเย็นครับห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม นะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นช่วงเช้าครับเป็นแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง ครับผม
ก็นี่ก็คืออดีตนักเตะนะครับจากลีกสูงสุด ก่อนหน้านั้น รุ่นโค้ชเบ้ทำอ่ะ
อ่าใช่ครับ
บุกเบิกยุคนั้นเลยนะฟุตบอลบ้านเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางด้านสนามฝึกซ้อมของ
ยุคยุค
บี ซี เทโรศาสนะนะครับที่ให้โอกาสรายการลูกหนังติดล้อ T Sports เจ็ดของเรานะครับได้มาสัมภาษณ์โค้ชเต้นะครับแล้วก็อีกสองคน นะครับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับพัฒนาเยาวชนตรงนี้ขอบคุณเต้มากครับ
ขอบคุณครับพี่เชาด้วยนะครับ
ในการพูดคุยกับโค้ชเต้อดีตนักฟุตบอลพร้อมบรรดาเพื่อนๆที่เป็นทีมงานพวกเขามีความประสงค์ที่จะขยับตัวไปคุมทีมฟุตบอลที่มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นนั่นแสดงว่าตรงนี้มีคนต้องการทำทีมฟุตบอลเพิ่มขึ้นและมันเป็นฟันเฟืองของฟุตบอลไทยต่อไป ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามงานของเด็กๆที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากกรุงเทพมหานคร
วันเด็กก็อยากให้กทหรือภาครัฐให้จัดให้เด็กๆได้มีกิจกรรมเล่น ทุกๆปีครับ